สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ เราได้ทำการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ตอนนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือแต่ระบบไฟฟ้าเท่านั้นที่เราต้องติดตั้งกันอยู่นะครับ วันนี้จะพามาดูระบบกรองเดิมนะครับ และระบบกรองใหม่ของเราที่ทำงาน สังเกตนะครับ กรองเดิมตัวเนี้ย มันอุดตันได้ง่ายมากเลย เพราะว่าไม่ มันไม่มีการ backwash หรือว่าระบบล้างย้อนนะครับ ตัวนั้นน้ำก็จะซึมช้ามากนะครับผมกว่าจะลงไปได้ แล้วตัวนี้คือระบบใหม่นะครับ ที่เรากำลัง test run กันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยนะครับ จากวันนั้นที่เราเห็นน้ำที่ ที่ที่เครื่องกรองระบบเดิมเขากรองไว้นะครับ กับตัวใหม่ที่เราทำกันตอนนี้ สภาพน้ำเริ่มใสขึ้นมากเลยนะครับ อันนี้ยังมีน้ำเก่าอยู่นะครับ น้ำใหม่ที่ลงไป ที่ผ่านจากระบบกรองนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับผม นี่คือน้ำที่ได้นะครับ จากการกรอง โอเคครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับผมระบบการทำงาน ตอนนี้เราพามาดูระบบกรองด้านบนนะครับ ตรงนู้นที่ไกลๆตรงนั้นคือแหล่งน้ำของหมู่บ้านนะครับ ที่นำมากรอง ตรงนี้คือห้องตกตะกอนนะครับ และส่วนนี้คือห้องดักตะกอน ตรงนี้เรายังไม่เติมเคมีนะครับผม ลองรันให้ดูก่อนนะครับ น้ำที่ออกไปนะครับ สภาพน้ำที่ได้ที่เราเห็นเมื่อกี้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ